สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวสินค้า ผ้าเบรก Nexzter ครับ รุ่น nextspec ของ Honda PCX เป็น PCX รุ่นก่อน 2018 นะครับ รุ่นก่อนแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุด PCX 2018 ครับ มาดูครับ ตัวนี้จะทนความร้อนได้ 400 องศานะครับ เป็นผ้าหน้าของเขา 400 องศา ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน 0.32 ถึง 0.42 ทนความร้อน 400 องศาครับ อุณหภูมิการทำงานนะเริ่มต้นที่ 0 องศาถึง 400 องศาครับ ใช้ได้ทันทีไม่ต้องรอร้อนครับ ใช้ได้เลย เป็นเบรกที่ใช้เทคโนโลยีจากบริษัท Project Mu ครับ P Mu Project Mu Nexzter nextspec เทคโนโลยีจาก Project Mu เบรกชั้นนำของญี่ปุ่นครับ มาแกะดูก่อน ตัวนี้เป็น PCX ตัวก่อนนะ ก่อน 2018 ครับ ก่อน 2018 เนี่ยเขาใช้ร่วมรุ่นได้ระหว่าง Scoopy i กับ Zoomer X ที่เป็น Combine Brake ครับ PCX 2018 ก่อนนะฮะ ก่อน 2018 รุ่นก่อน แกะให้ดูครับ นี่นะฮะ ตัวก่อน 2018 ใช้ร่วมได้กับ Scoopy i แล้วก็ Zoomer X เบรกเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะแยกออกมาเป็น 2 ก้อน แต่อยู่ในผ้าเดียวกัน ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน ครับ ของ PCX รุ่นก่อน ตัวปัจจุบัน อันนี้คือ PCX ปี 2018 นะฮะ รุ่นปัจจุบันเลย นี่ฮะ รุ่นณปัจจุบัน แกะดู นี่นะครับ Nexzter รุ่น nextspec ความร้อนทนได้ 400 องศาครับ สบายๆสำหรับรถคันเล็กๆ ประมาณนี้ใช้ได้เลย นี่นะฮะ ดูด้านในครับ โอ้ออกแบบมาคนละอย่างครับ อันนี้เป็นตัว 2018 นะครับ PCX รุ่นปัจจุบัน อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ไปซื้อต้องระวังต้องบอกเขาด้วย นี่นะฮะ ราคาก็จะอยู่ชุดละ 300 บาทครับ ค่าจัดส่งก็ 30 บาท ครับ ทั่วไทยครับจะส่งทั่วไทย 30